ครับ สวัสดีครับอาวุโสทุกท่านครับ กลับมาพบกันทุกวันพุธ สิบเก้านาฬิกานะครับ เพื่อร่วมกัน ศึกษาหัวข้อหลักสัจธรรม นำพาการบำเพ็ญให้มีความ เจริญก้าวหน้านะครับ วันนี้เราก็อยู่ในซีรีส์ของ พระอาจารย์สอนศิษย์รักนะครับ ซึ่งอยู่ใน บทของพระวาทที่เกี่ยวข้องกับ การ อบรมบุคลากรนะครับทุกรุ่นทุกวัยเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของฟ้าเบื้องบน พระคุณของพระอาจารย์บารมีธรรมของท่านธรรมธิการรองธรรมิการเมตตาส่งเสริมการเรียนสื่อ ถ้าทุกท่านช่วยกันชี้แนะนะครับ วันนี้เราก็มาถึง บท พระโอวาทของพระอาจารย์สอนศิษย์รักในตอนถึงบรรดาศิษย์วัยหนุ่มสาวนะครับ จริงๆอนุตตรธรรมเราบำเพ็ญสามรุ่นสามวัยนะมีวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวนะครับ วัยกลางคนวัยทำงาน แล้วก็วัยชรานะเรียกว่าบำเพ็ญสามรุ่นสามวัยบำเพ็ญไปพร้อมกันนะครับ วันนี้อาณาจักรธรรมของเราก็มี บุคลากรฟ้านะครับ บุคลากร ที่เป็น วัยหนุ่มวัยสาวอยู่ จำนวน มากพอสมควรทีเดียวนะเพราะจริงๆเดี๋ยวนี้เรามีการทำกลุ่มเสียเจี้ยนะฮะเพราะนั้นพระอาจารย์เมตตาว่าศิษย์รักเอ๋ยพวกเจ้าทั้งหลายกำลังอยู่ในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ ต้องศึกษาทิศทางแห่งชีวิตให้เข้าใจชัดเจน เมื่อก้าวเดินไปจึงจะไม่ผิดพลาดเรียนรู้หลักธรรมวันนี้จงรู้จักนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ศึกษาสิ่งใดต้องหมั่นทบทวนย้อนมองส่องตนสำรวจสามทุกเวลา สำรวจสามของท่านเจิงจือนะครับเจิงจือสำรวจสามก็คือ เอ่อไม่ว่าทำการงานใดๆทำด้วยความซื่อสัตย์จริงใจนะครับทำด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรงเต็มกำลังหรือไม่ ให้ทบทวนตัวเองว่าในขณะที่คบหามิตรสหายนั้นมีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันหรือไม่นะครับมีเมตตามีความกรุณาต่อกันหรือไม่นะครับสามศึกษาเรียนรู้นะหลักธรรมคำสอนต่างๆที่ได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนั้นได้หมั่นทบทวนหรือไม่หมั่นทบทวนวันนี้ได้ปฏิบัติตนถูกต้องตามหลักสัจธรรมความเป็นจริงหรือไม่นะนี่คือสามทบทวนสำรวจสามของท่านเจิงจือนะครับเพราะอะไร ธรรมะจึงมีความจำเป็นสำหรับ สำหรับวัยหนุ่มสาวหรือวัยรุ่นหรือวัยเยาวชน เพราะว่าช่วยเป็นเครื่องป้องกัน ในการดำรงชีวิตในวันข้างหน้าของเยาวชนทั้งหลาย ให้รู้ดีรู้ชั่วให้รู้ถูกรู้ผิดนะครับอย่างคนไทยสมัยก่อนก็พออายุครบบวชก็จะให้บวชก่อนเพื่อจะให้เรียนรู้หลักธรรมนำพาไป ใช้ในการดำรงชีวิตนั่นเองนะครับอย่างนี้เรียกว่าการที่เรามีศึกษาทิศทางแห่งชีวิตเอาหลักธรรมนำพาชีวิตเราก็จะโอกาสที่จะตกต่ำก็จะไม่มีโอกาสที่จะเดินไปสู่ความเป็นวิบัติทั้งหลายนะอบายมุขทั้งหลายนะก็ไม่มีนะครับทำให้ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้าได้ด้วยการศึกษาหลักธรรมนะครับ พระอาจารย์เมตตาว่าจิตใจในวัยของเจ้ามากด้วยความอยากรู้อยากเห็น ถึงกระนั้นก็ขอให้ศิษย์เจ้าทั้งหลายจงพินิจตรึกตรองทุกการกระทำอย่าได้ผิดครรลองคองธรรม นะเพราะว่าเป็นวัยคะนองวัยอยากรู้นะครับก็อาจจะเดินผิดเดินพลาดได้นะครับก็ขอให้ศึกษาหลักธรรมแล้วนำไปกำกับชีวิตนั่นแหละนะครับว่าอะไรที่ผิดไปจากหลักธรรมหรือทำนองคลองธรรมนั้นในฐานะที่เราเป็น วัยรุ่นอยู่วัยเยาวชนอยู่ถึงแม้ใจก็คึกคะนองอยากจะไปกระทำตามเพื่อนตามฝูงก็ขอให้มีการยับยั้งชั่งใจนะครับยับยั้งชั่งใจนะครับ อาจารย์เมตตาว่าศิษย์เจ้าเอ๋ยเล่าเรียนศึกษาต้องตั้งใจให้จริงแท้ ดูแลตนเองให้ดีนะหนึ่งสำคัญที่สุดผู้หญิงพระอาจารย์เมตตาให้รู้จักรักนวลสงวนตัวยึดมั่นในพรหมจรรย์ ผู้ชายให้สำรวมกามอย่าได้คึกคะนองมากเกินไป ผู้หญิงมีพระแม่กวนอิมเป็นแบบอย่างผู้ชายให้เอาเทพเจ้ากวนอูเป็นแบบฉบับไม่ผิดเพี้ยน อยู่แห่งไหนให้ระวังตนห่างไกลพ่อแม่อย่าให้ท่านต้องอยากห่วงใยรอคอยนะครับ ไม่ต้องให้พ่อแม่กังวลก็เป็นความกตัญญูอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ได้เมตตา โดยเฉพาะยิ่งเรื่องวัยรุ่นวัยคะนองเป็นวัยที่มีกำลังวังชานะครับทั้งหญิงทั้งชายก็ให้สำรวมในกามนั่นแหละนะครับสำรวมในกาม การประพฤติก็ยึดแบบพระแม่กวนอิมสำหรับผู้หญิงแล้วก็สำหรับผู้ชายก็ยึดแบบเทพเจ้ากวนอูนะครับมีความกล้าหาญซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง เพราะว่าอะไร พระอาจารย์เมตตาว่าศิษย์จงจำไว้เจ้าคือความหวังของพ่อแม่ จงถนอมดูแลความรักที่ท่านมีให้ให้จงดี จงรู้จักกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ทุกเวลาจิตใจน้อมสำนึกรักษาตนอย่าได้ผิดต่อผู้มีพระคุณอย่าได้ผิดต่อพ่อแม่อย่าได้ผิดต่อฟ้าเบื้องบน สำคัญที่สุดอย่าผิดต่อจิตพุทธะแห่งตนหากวันนี้ศิษย์ไม่ผิดต่อตนเองแน่นอนต่อสิ่งใดก็ย่อมไม่ทำผิด นั่นคือความหมายที่สำคัญนะครับเพราะว่าอะไร การที่เราเป็นเด็กหากเราไม่ได้ศึกษาธรรมะเนี่ยเราจะไม่เข้าใจถึงความกตัญญูอันนี้อันนี้เป็นเรื่องเรื่องที่สำคัญมากนะหากเราไม่ศึกษาธรรมะให้เข้าใจเราจะไม่รู้จักของกตัญญูเป็นยังไง เราจะคิดว่ากตัญญูก็คือความรักที่เรามีรักพ่อรักแม่นี่คือเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติ แต่ว่าการที่ทำให้พ่อแม่ไม่ผิดหวัง ความเชื่อฟังการให้ความเคารพต่อพ่อแม่นี่คือสิ่งที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัตินะไม่ผิดต่อพ่อแม่ไม่ผิดต่อผู้มีพระคุณแล้วก็ไม่ผิดต่อฟ้าเบื้องบน ที่สำคัญอย่าผิดต่อภาวะจิตแห่งพุทธะตัวเองเมื่อศึกษาธรรมะจิตจะเข้าใจความเป็นพุทธะแต่ถ้าปุถุชนคนทั่วไปเยาวชนวัยรุ่นทั่วไปที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะเขาก็จะไม่เข้าใจในความเป็นจิตพุทธะนี้เขาก็จะไม่รู้ใช้ชีวิตไปตามหลักสัญชาตญาณหาใช่ปัญญาญาณไม่ พระอาจารย์เมตตาว่าหากเราเข้าใจธรรมะ ทั้งที่เรายังเป็นวัยรุ่นเป็นเยาวชนเป็นคนหนุ่มสาวอยู่เช่นนี้นะครับ เมื่อเราเข้าใจธรรมะเรายึดถือหลักธรรมในทางปฏิบัติพระอาจารย์รับรองว่าตลอดชีวิตของเราจะไม่มีทางผิดพลาดได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะอะไรวัยของพวกเจ้านั้นพระอาจารย์บอกว่าเป็นวัยที่มีพลังแห่งการสร้างสรรค์ เป็นวัยแห่งการเรียนรู้มีพลังแห่งการปฏิบัติจงน้อมนำเอาพลังชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถนำทาง มุ่งฝึกฝนขัดเกลาเจียระไนหล่อหลอมจนเป็นหยกที่งดงามนะครับก็คือเป็นวัยที่มีมีกำลังวังชาเยอะนะแล้วก็เป็นวัยที่กำลังกำลังเขาเรียกว่าทะยานอยากในการเรียนรู้เนี่ยรู้ชีวิตเรียนรู้ทิศทางก็มีทั้งดีและชั่วนะครับการคบเพื่อนก็ตามมันก็มีทั้งเพื่อนดีเพื่อนไม่ดีสิ่งแวดล้อมก็อยู่ในที่ดีที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องมีธรรมะนำทางเป็นเกราะคุ้มภัยครับ จริงๆสำคัญมากสำหรับวัยรุ่นกับเยาวชนที่จะต้องมีธรรมะเป็นเกราะคุ้มภัยเพราะจะได้รู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ชอบด้วยตนเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาสั่งสอนนะครับเพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงบอกว่าเราจงเอาความสามารถก็คือคุณงามความดีนั้นนำทางนะครับมุ่งฝึกฝนตนเองให้ดี ขณะเดียวกันก็ขอให้เรานั้นพระอาจารย์เมตตาให้เราเปิดใจจงเปิดใจนำธรรมส่องสว่างกลางใจเจ้าให้ก้าวเดินไปไม่ผิดทางให้ความคิดเห็นไม่ผิดหลักให้แสดงออกได้อย่างงดงามสง่าผ่าเผยหวังศิษย์รักทุกคนตั้งใจจากนี้ไปแปรเปลี่ยนตนให้งดงาม อย่างที่บอกนะครับว่า ความหมายของพระอาจารย์ในที่นี้ก็คือ ธรรมะก็เปรียบเสมือนแสงทองส่องทางเดินของชีวิต โดยเฉพาะยิ่งเด็กๆและเรียนรู้ธรรมะแต่เด็กนี่เป็นเรื่องที่ดีงามมาก เพราะโอกาสในการผิดพลาดในชีวิตจะน้อยต้องบอกอย่างนี้นะครับความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นในชีวิตจะน้อยหากเด็กคนนั้นเยาวชนผู้นั้นวัยรุ่นหนุ่มสาวกลุ่มนั้น ต่างพากันมีธรรมะเป็นเขาเรียกว่าแสงทองส่องทางเดินเป็นประทีปกลางใจพูดง่ายๆนะครับนำธรรมะส่องสว่างกลางใจเจ้า ก็จะทำให้เกิดอะไรครับเกิดความเห็นถูกเห็นชอบ รู้ดีรู้ชั่วด้วยตนเอง เมื่อรู้ดีรู้ชั่วแล้วเห็นถูกแล้วก็ย่อมแสดงออกได้อย่างถูกต้องงดงาม นะครับนี่คือความหมายก็คือไม่หลงผิดไม่เดินทางผิดก็จะไม่ใช่คนที่เสียอนาคตอนาคตก็จะดีงาม หากเรามีธรรมะอยู่ ที่สำคัญคือที่ผิดรู้แก้ไขที่ดีแล้วทำให้ดียิ่งกว่าเดิม รักษาโอกาสในการบำเพ็ญเพื่อความหลุดพ้นจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้เปี่ยมด้วยปัญญาอย่างแท้จริง จริงๆธรรมะไม่ ไม่แยกนะไม่แยกไม่แยกไม่แยกวัยไม่แยกรุ่นไม่แยกอายุไม่แยกเพศ นะครับทุกวัยทุกรุ่นทุกอายุทุกเพศนั้นต่างพากันบำเพ็ญธรรมะได้อย่างเท่าเทียมกัน ถ้าเราดูในพระไตรปิฎกในสมัยพุทธกาลนะสามเณรที่อายุเป็นเด็กๆอยู่ก็สำเร็จธรรมบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เป็นสามเณรอรหันต์กันมากมายก่ายกองเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นความมีปัญญาความมุ่งมั่นในการบำเพ็ญไม่ได้อยู่ที่อายุไม่ได้อยู่ที่สถานภาพทางเพศแต่อยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจครับนะขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะเราก็จะเปรียบไปด้วยความเป็นผู้มีปัญญาญาณอย่างแท้จริง ทีนี้ในความเป็น คนหนุ่มสาวเนี่ย นะครับ อาจารย์ก็ได้เมตตาถึงจุดบกพร่องของของคนหนุ่มสาวว่า คือคนหนุ่มสาวเนี่ยจะมีมีโอกาสในการในการทำผิดได้เยอะ เพราะเป็นวัยแห่งการเรียนรู้ ยังไม่มีประสบการณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องแปลกใหม่ในชีวิตของตนทั้งสิ้น จึงเป็นอันตรายพอสมควรหลายคนที่ผ่านวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวมาจะพบว่าทุกคนต่างเคยทำผิดพลาดเคยมีข้อบกพร่องกันแล้วทั้งสิ้น นี่เพราะอะไรเพราะว่าเรานั้นขาดขาดการศึกษาในเรื่องหลักคุณธรรมอย่างอย่างจริงจังนะเพราะฉะนั้นการส่งเสริม ธรรมะในกลุ่มวัยรุ่นนักศึกษาหรือ หรือวัยวัยเยาวชนเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ อาณาจักรธรรมหรือวิถีอนุธรรมเราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต ชีวิตเพิ่งเริ่มต้นหากมีตะเกียงนำทางมีธรรมะส่องใจย่อมเดินทางไม่ผิดเพี้ยนไม่ผิดพลาดนะครับเราก็จะสามารถมี เวนยสัตว์หรือว่ามีมี ประชากรในประเทศหรือในเมืองในสังคมของเราที่มีคุณภาพนะมีคุณธรรมนั่นเองนะครับ พระอาจารย์บอกว่าศิษย์รักวัยรุ่นหนุ่มสาวทั้งหลายนะครับท่ามกลางโลกอันวุ่นวายสับสนการเรียนรู้สังคมโลกกว้างเจ้าต้องรู้เท่าทัน เอาชนะตนและอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จุดบกพร่องของคนหนุ่มสาวก็คือความประมาทเลินเล่อในชีวิตกับการปล่อยปละละเลยเวลาให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ เพราะอะไรพระอาจารย์เมตตาให้เราเข้าใจถึงจุดนี้อย่างที่บอกในตอนต้นว่าเป็นอะไรที่ใหม่ไปหมดประสบการณ์ทุกอย่างเพื่อนใหม่เหตุการณ์ใหม่ๆการจะการรับรู้การเรียนรู้ใหม่ๆ ทำให้เกิดความเขาเรียกว่าเห่อเหิมฟุ้งฟุ้งฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมได้ มีหากไม่มีหากเราไม่สามารถปลูกฝังธรรมะให้ลงไปสู่ตั้งแต่วัยวัยเยาวชนนะครับ จนกระทั่งวัยศึกษาวัยนักศึกษาเนี่ยนะ โอกาสของพวกเขาก็จะจะไม่เข้าใจในการดำรงชีวิตที่แท้จริง เขาก็จะเกิดความประมาทเลินเล่อแล้วก็ปล่อยปละละเลยเวลาไปโดยไม่เปล่าประโยชน์ไปไปใช้เวลากับสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ในชีวิตมากกว่าสิ่งที่ก่อประโยชน์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งเสริมให้วัยรุ่นคนหนุ่มสาวทั้งหลายนั้นมาศึกษาธรรมะจึงเป็นเรื่องที่น่ากระทำเป็นอย่างยิ่ง อย่างน้อยที่สุดก็ขอให้เขามีธรรมะรู้จักธรรมะเพื่ออะไรเพื่อความไม่ประมาท เพื่อความเข้าใจในชีวิต เมื่อรู้ชีวิตจึงจะกำหนดชีวิตได้ รู้เท่าทันในความเป็นอุปสรรคในความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิตว่าสัจธรรมชีวิตเป็นอย่างไรนะความทุกข์ทั้งหลายเกิดแก่เจ็บตายผิดหวังพลัดพรากอยากได้ไม่สมหวัง อยู่กับสิ่งที่ชัง นะทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตที่จะต้องเจอเนี่ยทำให้เขามีความเข้าใจเพื่อจะเอาเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้วัยรุ่นหลายคนไม่สมหวังในความรักก็ฆ่าตัวตายก็มีไม่สมหวังในการงานไม่สมหวังในการเรียนก็ฆ่าตัวตายก็เยอะหรือใช้ชีวิตในทางที่ผิด ไปทางในเส้นทางที่เป็น อาชญากรอาชญากรรมก็มากมายนะครับอันนี้ก็คือการขาดการศึกษาธรรมะ อย่างเพียงพอนั่นเองนะครับ พระอาจารย์จึงบอกว่าดังนั้นศิษย์เจ้าจึงจะต้องรู้จักนำพาตนไปศึกษาฝึกฝนลงมือทำให้รู้แจ้งในสัจธรรมของชีวิตแห่งตนรู้จักน้อมนำตนสร้างคุณค่าก่อให้เกิด เพื่ออะไรครับเพื่อว่าเวลาช่วงหนึ่งของชีวิตจะได้ไม่สูญเปล่า ธรรมะจึงควรจะควบคู่ไปกับการศึกษาในทางโลกด้วยเช่นกัน อันนี้คือสิ่งที่พระอาจารย์เมตตา เพราะฉะนั้นการศึกษาในวิถีอนุธรรมเราจึงมุ่งเน้นไปที่กลุ่มเยาวชนกลุ่มวัยรุ่นคนหนุ่มสาวเหล่านี้เพื่ออะไรเพื่อป้องกันเพื่อให้ไม่เกิดความประมาท ให้ทุกคนรู้จักนำพาตนเองไปฝึกฝนนะครับฝึกฝนฝึกปฏิบัติธรรม ฝึกเรียนรู้หลักสัจธรรมความเป็นจริงให้เข้าใจในสัจธรรมชีวิตคือความเป็นจริงของชีวิตที่เราจะต้องเผชิญ ในวันข้างหน้า ให้เรียนรู้หนทางที่เป็นกุศลกับอกุศลให้เรียนรู้และเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติถึงความเจริญรุ่งเรืองให้กับอนาคตของตนเอง อันนี้เรียกว่าชีวิตจะไม่สูญเปล่า แต่หากขาดหลักธรรมะ มันก็ไม่มีหลักเกณฑ์หลักการที่ถูกต้องในการดำรงชีวิตวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวหลายคนก็เสียหายเสียผู้เสียคนตามเพื่อนตามฝูงหากคบเพื่อนไม่ดี อย่างในพระพุทธเจ้าอย่างอย่างตรัสไว้ในมงคลชีวิตสามสิบแปดประการมงคลแรกคืออย่าคบคนพาลเป็นมิตร เนี่ยการคบคนพาลเป็นมิตรเพราะอะไรเพราะว่าคนพาลนั้นคนพาลย่อมพาเราไปทำในสิ่งที่ผิดไม่ถูกต้องนะครับ ให้คบบัณฑิตจึงจะเกิดผล ดังนั้นศึกษาธรรมะก็คือการคบบัณฑิตนั่นเองนะครับถ้าหากเราอยู่กับกลุ่มวงเล่ากลุ่มก๊วนท่องเที่ยวเที่ยวกันอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็จะเราก็จะพานพาไปหาพบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นความจำเป็นของการส่งเสริมธรรมะในกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวเยาวชนจึงจำเป็นมากนะครับ เพราะพระอาจารย์บอกว่าสังคมที่ดำรงชีวิตอยู่ในทุกวันนี้นั้นเป็นสังคมที่มีการแข่งแย่งดิ้นรนกันในทุกเรื่องราว อย่าว่าแต่อะไรเลยครับแม้กระทั่งจะเข้าเรียนหนังสือยังต้องสอบแข่งขันกันเลย สอบแข่งขันกันเรียนสอบแข่งขันกันให้ได้คะแนนดีๆแล้วยังต้องมาสอบแข่งขันกันคัดเลือกเขาทำงาน เพราะฉะนั้นชีวิตจริงๆในสังคมโลกียะล้วนแต่เป็นการแข่งแย่งดิ้นรนกันในทุกๆอย่าง ในแทบทุกสิ่งทุกอย่างต้องแข่งแย่งดิ้นรนกันออกมาทำงานหรือออกมาหากินก็ต้องแข่งแย่งดิ้นรนทำมาหากินอีก เพราะฉะนั้นคนหนุ่มสาวที่จะดำรงชีวิตได้อย่างสง่างามนั้นพระอาจารย์บอกว่าสำคัญที่สุดอย่าขาดคุณธรรม อย่าขาดจริยธรรมอย่าขาดมโนธรรม พูดง่ายๆนะครับคืออย่าขาดหลักธรรม เพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์บอกว่าหากทุกคนได้รับการศึกษาอบรมให้มีความกระจ่างแจ้งในหลักธรรมคือรู้จักธรรมะแล้วอย่างที่ผู้น้อยบอกนะครับว่าแสงทองส่องทางเดินชีวิตหากมีธรรมะเหมือนมีตะเกียงส่องทางเดิน หากเราอยู่ในที่มืดมิดอยู่ในเส้นทางที่ที่มืดมนเราสามารถใช้ตะเกียงธรรมะแห่งใจเหล่านี้ประทีปใจของเราส่องสว่างส่องดูทิศทางส่องดูสัตว์ร้ายส่องดูหนทางหนทางไหนอันตรายหนทางไหนราบเรียบหนทางไหนขรุขระ เรามองไปไกลไปข้างหน้ามองเห็นสิ่งที่จะมาทำร้ายทำลายเราได้เช่นนั้นจึงจะเป็นผู้เกิดปัญญานี่คือการมีธรรมะส่องใจเรียกว่าประทีปใจนะครับเพราะฉะนั้นพระอาจารย์บอกว่าให้ทุกคนศึกษาธรรมะวัยรุ่นหนุ่มสาววัยเยาวชนนั้นสมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกระจ่างแจ้งในหลักธรรม ทุกคนได้รับการอบรมศึกษาให้กระแจ้งในหลักธรรมนั้นพร้อมกับการฝึกปฏิบัติบำเพ็ญควบคู่กันไปชีวิตย่อมจะไม่ออกไปไกลห่างจากฝั่งธรรมไม่ต้องไหลล่วงไปตามกระแสแห่งโลกีนี่คือความจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้ในฐานะที่เราเป็นวัยรุ่นนักศึกษาอย่าเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าสนใจอย่าเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะนำไป ใช้ปฏิบัติอย่าเห็นเป็นเรื่องเสียเวลาจริงๆการศึกษาธรรมะเป็นหลักประกันชีวิตเป็นแก่นเป็นแก่นทางให้เราเดินนะเป็นแก่นเป็นแก่นนำทางให้เราเดินก็ว่าได้นะครับพระอาจารย์จึงเมตตาว่า หวังว่าศิษย์รักทั้งหลายเมื่อมาเข้าชั้นเรียนศึกษาธรรมะจะได้ข้อคิดมีคติธรรมในการดำเนินชีวิตจะไม่ฟุ้งเฟ้อใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายจะเป็นผู้ที่รู้จักประมาณตนมัธยัสถ์ประหยัดสมถะและเรียบง่ายนี่คือความหมายให้เราเข้าใจนะครับใช้ชีวิตพอพอสมควรจะเป็นผู้ที่รู้คุณค่าของชีวิตรู้คุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่าง รู้คุณค่าของทรัพยากรต่างๆที่เรามีอยู่ใช้อยู่นั่นเองนะครับ ต่อมาครับพระอาจารย์เมตตาว่าศิษย์รักเอ๋ยโดยเฉพาะยิ่งวัยรุ่นวัยเรียนนักศึกษาเยาวชนขอให้เจ้าจงรู้ไว้ว่าความเป็นวัยรุ่นสดใสผ่านไปไม่หวนคืนมิทบทวนสร้างคุณค่าความดีให้กับตนผ่านพ้นสู่วัยชราอยากก้าวเดินอยากมาสร้างสรรค์เรี่ยวแรงพลังก็ถดถอยถึงวันนั้นเจ้าอยากจะกระทำการใดก็ยากไปเสียแล้ว เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญ นะครับให้รู้ไว้ว่าเวลาเหมือนสายน้ำไม่ไหลกลับ หากเราเสียเวลาในช่วงวัยรุ่นโดยไม่ได้ศึกษาธรรมะหากชีวิตของเราเดินผิดพลาดไปแล้วก็ไม่มีอะไรเรียกกลับมาได้หลายคนต้องเสียหายติดคุกติดตารางหลายคนก็ไม่สามารถที่จะเรียนหนังสือให้ประสบความสำเร็จได้หลายคนเมื่อโตเป็นใหญ่แล้วก็ไม่มีอาชีพการงานที่ดีก็ประสบกับความยากจนลำบากขัดสน นี่เพราะว่าไม่รู้จักควบคุมตนเองในตอนที่เป็นวัยรุ่นอยู่ประพฤติตนไม่อยู่ในทำนองคองธรรมจึงทำให้เสียโอกาสที่ดีซึ่งไม่สามารถจะเรียกกลับคืนมาได้อีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น หากเราเข้าใจใน ในการนี้นะครับ ก็อยากจะให้อาวุโสทุกท่านนะครับ ที่มีลูกหลานทั้งหลายนะครับ ให้เข้ามาศึกษาธรรมะ ให้เข้ามาเรียนธรรมะ อย่างน้อยที่สุดให้ใช้เวลาส่วนหนึ่งแบ่งให้ธรรมะบ้าง ถึงแม้ธรรมะจะไม่ใช่ข้อสอบในมหาวิทยาลัย ถึงแม้ธรรมะจะไม่ใช่ข้อสอบในโรงเรียน ถึงแม้ธรรมะจะไม่ใช่เป็นหนทางที่ทำให้เขาร่ำรวยได้ แต่ธรรมะเป็นหนทางที่เขารักษาตนรอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นทั้งปวงได้นั่นเอง นี่คือคุณานุคุณหรือคุณค่าของธรรมะ เจียดเวลาแบ่งเวลามาศึกษาธรรมะ แล้วจะได้รู้หลักธรรมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ อาวุโสทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ คุณน้อยก็จะ ยุติในพระโอวาทในตอนนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็เราพบกันใหม่วันพุธหน้าเวลา สิบเก้านาฬิกายังคงอยู่ในซีรีส์ของพระอาจารย์สอนศิษย์รักกันต่อไปนะครับ ครั้งนี้หากพระ ผู้น้อยพูดผิดพลาดไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่ประการใดนะครับ ขอฟ้าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระอาจารย์ชีกงได้โปรดเมตตาให้อภัย แล้วก็นักธรรมอาวุโสทั้งหลายได้โปรดส่งเสริมชี้แนะครับ วันนี้ก็สวัสดีอาวุโสทุกท่านอนุโมทนาครับเจอพบกันวันพุธหน้า สิบเก้านาฬิกา